Quincy Jones เสียชีวิตในวัย เก้าสิบเอ็ด ปี Quincy Jones เสียชีวิตแล้วในวัย เก้าสิบเอ็ด ปีครับ โดย Quincy Jones เป็นทั้งนักดนตรีแจ๊สผู้เรียบเรียงเพลง และเป็นผู้มีอิทธิพลสำคัญในวงการเพลงครับ Quincy Jones ผ่านช่วงเวลามากว่า เจ็ด ทศวรรษครับ ทำงานท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของวงการเพลงมากมาย และในหลาย ๆ ความเปลี่ยนแปลงก็มาจากอิทธิพลของ Quincy Jones เองครับ ด้วยบุคลิกที่เป็นมิตรจริงใจ และมีรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความขี้เล่นทำให้ Quincy Jones เข้าไปเกี่ยวข้องและร่วมงานกับศิลปินระดับตำนานมากมายครับ เจ้าตัวสนิทสนมกับเรย์ชาลส์ตั้งแต่วัยเด็กนะครับ เป็นผู้กำกับดนตรีให้กับดิกซี่ กิลเลสพีและเรียบเรียงดนตรีให้กับเอลล่าฟิตเจอรัลครับ แถมยังเป็นหัวหน้าวงในการแสดงสุดท้ายของ Miles Davis ที่กลายมาเป็นอัลบั้มแสดงสดที่มีชื่อว่า Miles and Quincy Live at Montreux สำหรับเส้นทางการทำงานนะครับ Quincy Jones เรียนดนตรีที่ Berklee College of Music ในแมสซาชูเซตส์ครับ ก่อนที่จะร่วมออกทัวร์กับไลโอเนลแฮมตันและย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ Quincy Jones ย้ายไปอยู่ยุโรป และมีโอกาสได้เล่นทรัมเป็ตให้กับเพลง Heartbreak Hotel ของเอลวิส เพรสลีย์ครับ ได้ร่วมงานกับแฟรงค์ซินาตราในการเรียบเรียงเพลงที่มีชื่อว่า Fly Me to the Moon เวอร์ชั่นที่มีชื่อเสียงที่สุดครับ จนมีโอกาสได้ไปทำเพลงประกอบภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Wiz ที่ออกมาไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับ แต่ก็ทำให้ Quincy Jones ได้ทำงานต่อเนื่องกับศิลปินอย่างไมเคิลแจ็กสันที่ร่วมแสดงในหนังเรื่องดังกล่าวครับ จนกลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของอัลบั้ม Thriller ที่กลายเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ขายดีที่สุดตลอดกาลจนถึงปัจจุบันครับ และไม่เพียงแต่แค่ดนตรีเท่านั้นนะครับ Quincy Jones ยังก่อตั้งค่ายเพลง นิตยสารฮิปฮอปและร่วมสร้างซีรีส์ที่มีชื่อว่า The Fresh Prince of Bel-Air ที่ส่งให้วิลสมิธกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ ตัว Quincy Jones เองยังสนับสนุนการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมในแอฟริกาครับ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เจ้าตัวเป็นส่วนหนึ่งในการรวบรวมศิลปินป๊อปหลายสิบคนครับ มาร่วมสร้างผลงาน We Are the World เพื่อระดมทุนช่วยเหลือวิกฤตการขาดแคลนอาหารในเอธิโอเปียครับ ตลอดชีวิตของการทำงาน Quincy Jones ได้รับรางวัลใหญ่ในวงการบันเทิงมามากมายครับ รวมถึงรางวัลแกรมมี่ที่ได้มาทั้งหมด ยี่สิบแปด รางวัลครับ และยังได้รับโทนี่อวอร์ดและออสการ์กิตติมศักดิ์อีกด้วยครับ ถือได้ว่า Quincy Jones คือหนึ่งในบุคลากรที่สำคัญยิ่งของวงการเพลงอย่างแท้จริงครับ